รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราเปิดรายการในบรรยากาศแปลกๆนะครับผมอยู่ที่ตลาดน้ำครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการไฮไลท์ ไทยแลนด์ครับทุกวันจันทร์เวลา 15:20 น.ทางททบ.5 แห่งนี้ครับผมออสกิรติเทพทันครับเป็นพิธีกร Hello Hello yeah นี่ก็จะเป็นแบบ แฟนคลับชาวต่างชาติวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคุณผู้ชมครับอยู่ในบรรยากาศของตลาดน้ำหมดเลยนะฮะโอ้โหคึกคักมากครับคุณผู้ชมครับนี่คือตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะฮะอยู่ในดำเนินสะดวกครับแล้วก็ล่องเข้ามาครับดูวิถีของตลาดน้ำดำเนินนะฮะวันนี้มีเรื่องการค้าขายเยอะแยะครับ จะมีฝรั่งเนี้ยครับมาเที่ยวกันเต็มไปหมด Hello, excuse me, where you from? Russia. Russia. Russia ก็มาจากรัสเซียนะครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียมานะครับและนี่เป็นนักท่องเที่ยวจากทางไต้หวันนะ Where you from? อ๋อไทยแลนด์แม่ค้าแม่ค้าแม่ค้าเนี่ยฮะนี่คือบรรยากาศตลาดน้ำครับเดี๋ยวเราเที่ยวแล้วล่องไปเรื่อยๆดูความสวยงามของตลาดน้ำกันดีกว่า ตลาดน้ำดำเนินนี่ คึกคักมากนะคุณผู้ชมครับผมกำลัง มีความรู้สึกว่า อยู่ใน community mall สักที่หนึ่งอะฮะเป็นแบบเหมือนจะเป็นห้างอะ ทุกจุดมีการค้าขายหมดนะฮะแต่ว่าวันนี้เราได้คุยกับ คุณป้าก็ยังบอกว่าวันนี้ฮะพื้นที่ทั้งหมดเนี้ยคนขายของยังคงเป็นคนในชุมชนของดำเนินสะดวกอยู่ ตลาดน้ำดำเนินเนี่ยนะฮะวันนี้กลายเป็นตลาดน้ำที่มีความคึกคักมากนะคุณผู้ชมครับดังไปถึงระดับโลกเลยนะฮะก็คือนักท่องเที่ยวเวลาเข้ามาที่ราชบุรีเนี่ยก็ต้องพุ่งเข้ามาที่ floating market นี่ก่อนเลยเข้าตลาดน้ำดำเนิน แต่วันนี้ฮะสิ่งที่ผมกำลังจะนำเสนอ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับดำเนินสะดวกโดย 100%เต็มแต่ผมจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปในวันวานครับ ตลาดน้ำที่มีอายุ100 กว่าปีครับ แต่วันนี้เนี่ยเขากำลังจะกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งจะมีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงโดยการทำงานเป็นแบบชุมชนนะฮะทำงานในระบบสหกรณ์ครับดูแลซึ่งกันและกัน นี่เรากลับมาในความเป็นไทยในยุคโบราณเลย ตลาดน้ำเหล่าตักลักครับ เอาละ มานี่ดีกว่าฮะคุณผู้ชมครับสบายใจกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณอ๋อ
นี่แนะนำก่อนนะฮะนี่พี่สมศักดิ์นะครับเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่าพี่
ครับเชิญเชิญฮะเชิญเชิญ
เราเข้ามาแล้วฮะเหล่าตักลัก
เชิญนะเชิญนะคุณอ๋อนั่งฮะ
เอาละ ก็แนะนำก่อนฮะวันนี้นี่ผู้ดูแลเราครับพี่สมศักดิ์นะครับสวัสดีครับสวัสดีอย่างเป็นทางเรียกว่าทางตลาดน้ำเหล่าตักลัก
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใช่ครับ
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดเก่าดั้งเดิมความเป็นมาเขายังไงอะครับพี่
ก็มันเป็นวิถีชีวิตของชาวคลองดำเนินสะดวก นะครับที่มีชาวสวนเยอะมีการใช้เรือกันมากมายในยุคตั้งแต่หลังขุดคลองใหม่ๆฮะ
คือในอดีตก็เรือเยอะอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับครับเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านแท้ๆนะฮะ
ครับ
ก็พอช่วงหลังก็จะมีการตัดถนนแล้วก็เป็นเรื่องของการท่องเที่ยวซะเยอะขึ้นนะฮะย่านที่
อายุเขาเท่าไหร่พี่
วันนี้ก็เกือบ100 ปีแล้วฮะเพราะว่าตั้งแต่สมัยท่านสมเด็จเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์นะฮะท่านมาตั้งกองในการตรงปากคลองที่นี่เลยฮะ
ครับ ฮะ
ก็เลยกลายเป็นชุมชนก็เลยมีเรือมาชุมนุมกันก็เลยเป็นตลาดน้ำ
ไฮไลท์ที่นี่เด็ดๆนะฮะต้องมาคือข้าวแห้งเนี่ยต้องกิน
ถูกต้องฮะถูกต้อง
นะฮะมีข้าวแห้ง
ครับ
มีผัดไทยอาม่า
ผัดไทยอาม่าฮะอร่อยฮะ
ต้องมาครับแล้วก็ร้านกาแฟร้านนี้แหละฮะคุณผู้ชมครับนี่
ก็ยินดีฮะ
ฮกหลีคาเฟ่
ครับก็เป็นชื่อของ ร้านต้นตระกูลตั้งแต่สมัยกงนะครับ
เอาละฮะเดี๋ยวจากนี้ครับเดี๋ยวเราเดินชมตลาดเหล่าตักลักดีกว่า
ครับ จะยินดีฮะ
ครับ
ผมจะพาไปฮะครับ
ครับ นี่ฮะเรือแบบนี้ผมไม่เห็นแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ
It's the real authentic,
เรือแบบนี้เราไม่เห็นแล้วนะครับ
เฮียช้าเฮียช้าเฮียช้า
forget what you heard. If I said it, I meant it. Did it for real when y'all pretended.
นี่ก็คือ
Back for more, starting the war to end it.
เป็นวิถี ที่
Raw, ripping like I'm working a
พายเรือขาย ของกัน
ครับ
chainsaw. New York County, New Jersey to Crenshaw.
ตั้งสมัยรุ่น กงรุ่นเตี่ยนะฮะ ก็สืบทอด
Speak the gift while you plead the fifth. My team is sick. We eat, sleep, and breathe this shit. Rough and rugged,
อันนี้จะเป็น ร้าน
soft. We don't leave one standing when we're breaking them off.
ถ่าย รูปสมัยก่อนที่ มีชื่อ เสียงวงการนักร้อง
Taking a loss, not a chance in your life.
ลูกทุ่งในอดีตจะมาที่ร้านนี้
If being fresh is wrong, I don't want to be
ที่นี่ประจำ
ขออนุญาตเข้าดูเลย
right. Stop, drop, and roll. We got soul safety popped off when we lock and load. So this is how we get this done.
อันนี้ร้านนี้ร้านเจ๊จึง
You can check on the rep.
นะฮะ
Yep, second and none.
เจ๊จึง สวัสดี ครับนี่เป็นบุคคลสำคัญนะครับ พอๆพี่สมศักดิ์เลยนะครับที่ดูแลเรานะครับวันนี้ครับนี่ครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในขออนุญาตนะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
นี่คือในอดีตแล้วอันนี้คือในอดีตอันนี้คือของเหล่าตักลักป่ะครับหรือว่า
อันนี้ภาพในอดีต ในอดีตสะพานนี้เลยค่ะ ตรงปากคลองเราเนี่ย
Yo, check the rep, yep, enough respect. If not for the jewels, I drop the chunky neck. I'm funky, fresh, equipped with a rusty tech. I'm the best, well, I gotta put it bluntly. Yes.
อีกหนึ่งร้านถ้ามาเหล่าตักลักต้องมานะฮะ
อันนี้ร้านพี่นัทนะฮะจิตรกรใหญ่
พี่นัทสวัสดีครับนี่ออกทีวีนี่พี่นัทครับเรามาทุกครั้งแวะทุกครั้งสักวันเลยาจะมาดำเนิน ไมเคิลเกือบจะได้มาดำเนินแต่บังเอิญเดสมอเล่มีตัวเดียวในโลกทุกชิ้นเลยนะครับ ทีนี้ผมเห็นว่าพี่สมศักดิ์ครับที่นี่มีพิพิธภัณฑ์ในตั้งแต่สมัยพระองค์ท่านเสด็จ
ครับ ใช่ฮะที่นี่เคยเป็นศาลากองบริการในการขุดคลองในอดีตนะครับ
อยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ย่านนี้ฮะเรียกว่าศาลาแดงหรือว่าศาลาห้าห้องสมัยก่อนนะครับ
แต่ว่าวันนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าแก่นแท้เป็นยังไงก็ต้องเข้ามาที่เหล่าตักลักนะครับ
ครับถูกต้องนะถูกต้องฮะเชิญ
ทีนี้ด้านบนนี้คือพิพิธภัณฑ์ตลาดน้ำนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูว่าวิถีปฏิบัติในอดีตเลยนะเป็นยังไง
ผมบอกว่าแน่ครับก็ก้มลงกราบว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินแน่ๆก็เรียก
พิพิธภัณฑ์อันนี้เราก็จะสะสมวิถีชีวิตชาวคลองที่ใช้เรือ นะฮะหรือว่าอุปกรณ์อะไรที่เกี่ยวกับในอดีตในสมัยที่ย่านการค้าย่านนี้รุ่งเรืองนะครับ
เรามาดูนะครับนี่ภาพถ่ายนะครับ
สมัยก่อนดำเนินสะดวกจะมีร้านทองเยอะนะฮะอันนี้คืออุปกรณ์ร้านทอง ที่ชาวบ้านชาวสวนขึ้นมาซื้อทองมานะครับมา ทำทอง
เดี๋ยวนี้ก็จะใช้เป็นไฟนะครับ
ครับเป็นเครื่อง
เผาแล้วเช็คทองเอาแต่ในอดีตนี่คือรีดทองเอาเลยนะครับเพื่อจะได้รู้ว่า
ครับ ครับ
ทองจริง
ใช้มือเลยนะฮะ
นี่เป็นมือหมดเลยนะฮะนี่ก็คือวิธีปฏิบัติ เรือพวกนี้คือเรือที่ใช้สัญจรจริงใน
ครับครับในอดีตตั้งแต่อดีตมาเลยฮะคนดำเนินก็จะใช้เรือรูปทรงต่างๆในการไปมาหาสู่เป็นเรือไซส์ขนาดเล็กกันนะฮะ ก็จะมีรูปทรงแตกต่างกันไปนะครับ
ก็ต้องแจ้งคุณผู้ชมก่อนนะฮะว่าในอดีตเนี่ยบริเวณนี้ทั้งหมดนะฮะก็คือจะเป็นทำสวนถูกไหมฮะ
ครับถูกต้องฮะ
วิถีปฏิบัติก็คือว่าพอทำเสร็จปุ๊บเวลามาขายครับก็จะต้องพายเรือกันออกมา
เรือลำเล็กก็จะเป็นเรือที่ว่าเหมือนกับขี่จักรยานไปหากันนะก็ใช้เรือลำเล็ก
นะครับ คุณผู้ชมอย่าคิดว่าง่ายนะพายเรือเพราะว่าวิธีการบังคับฝีพายฮะ
ครับ
พายไม่ดีหมุนอยู่งั้นนะฮะเซซ้ายเซขวาเพราะว่ามันต้องลากมาปัดปัดคัดออกอีกถูกไหมฮะปัดขึ้นมาคัดออกอีก
ครับ
คือวิถีชุมชนเนี่ยฮะทางเดินเนี่ยเขาจะอยู่ริมน้ำฮะแล้วก็เชื่อมกันไปโดยตลอด ไปจนนู่นเลยทำให้คนที่อยู่ใช้ชีวิตอยู่วิถีริมคลองเนี่ยเขารู้จักกันมากขึ้นรักกันมากขึ้นเวลาเจอเวลาผ่านกันเนี่ยเขาจะทักทายกันครับ นี่เป็นช่วงไหนอะฮะในภาพนี้
เป็นการตักบาตรทางเรือนะฮะเป็นการตลาด
อยู่ในคลองเหล่าตักลักของเราเนี่ย
คลองดำเนินฮะถูกต้องฮะเพราะว่า ในอดีตก็เป็นลักษณะเช่นนี้ฮะเป็นการชุมนุมเรือโดยธรรมชาติแต่ว่าอันนี้จะเป็นการตักบาตรพระ500รูป นะคือ
ก็ใช้พื้นที่ตรงนี้นะฮะ
ก็จะเป็นเรือใหญ่หน่อย ร้านทองฮะ
แต่เดิมเป็นร้านทองถูกไหมฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ฮะเรามาดู
นี่จะเป็นตู้โชว์ทองนะฮะ
นี่อ๋อนี่คือเครื่องมือทำทองนะครับนี่คือช่างทองในสมัยก่อนถูกมันต่างกันยังไงครับแม่ช่างเข็มขัดเงินกับช่างทองอ่ะ
หนักมามัน
อ๋อหนักกว่า
ปริมาณมันน้ำหนักเยอะกว่า
อ๋อก็จะ balance แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมเอานี่คืนนะครับแม่ ผมต้องเอานี่คืน
หรือนึกก็จะฝากว่า
นี่เราเดินทางมาเหล่าตักลักเรื่องของกินเลยครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
คือถ้ามองว่าเหล่าตักลักกับดำเนินสะดวกมันจะเป็นยังไงเหล่าตักลักเนี่ยจะขึ้นชื่อเรื่องของพื้นเมือง
ครับ
อาหารดั้งเดิมฮะอย่างที่อยู่ในมือผมนี่คือข้าวแห้งนะคุณผู้ชมครับ
ครับ
แล้วก็ด้านหน้านี่คือผัดไทยอาม่านะฮะคือมาด้านนี้ย่านนี้ต้องกินเพราะเสน่ห์ของเหล่าตักลักเนี่ยคือเรื่องของกินเลย
ผัดไทยครับ
ข้าวเสร็จนี่เสร็จซื้อของฝากกินกาแฟโอ้ happy
อยู่นะ
วันนี้ก็ต้องเรียนคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า แล้วแต่เราเลือกอะแล้วแต่เราชอบ
ครับ
ว่าอยากเดินแบบไหนถูกไหมฮะอย่างผมชอบเหล่าตักลักเพราะว่า ค่อนข้างสงบแล้วเห็นวิถีชีวิตจริงๆครับมาเดินช้อปปิ้งดูของเข้าไปดูครับอัธยาศัยของคนที่นี่ไม่มีขายนะฮะ
ครับ
คนที่นี่เขามีเองนี่คือคนของเหล่าตักลักครับ
ก็เรา
ยิ้มแย้มคุยได้ทุกหลังเลย
ใช่ฮะใช่ฮะเราก็อยากให้ทางนักท่องเที่ยวได้มาคุยกับพวกเรานะคุยกับชาวบ้านนั่งคุยกันถามว่าดำเนินสมัยก่อนเป็นยังไงอะไรเงี้ยทักทายกันอะไรต่าง
เราลงเรือแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเรากำลังล่องเข้าไปในคลองอันนี้เราเรียกว่าอะไรนะฮะ
ของลัทธิครับของลัทธิ
คลองลัดพีซึ่งอยู่ในตลาดเก่าเหล่าตักลักเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ฮะใช่ ก็เป็นคลองย่อยมาจากคลองดำเนินสะดวกนะฮะท่าน นักท่องเที่ยวสามารถที่จะเดินเลียบคลองดูวิถีชีวิตมองเข้าไปในบ้านของแต่ละหลังได้เลยนะว่าเป็นบ้านไม้
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคุณผู้ชมตั้งแต่ผมทำรายการท่องเที่ยวมาที่เข้ามาในคลองลัดพีอ่ะ
ครับ
เพราะทุกทีเราจะอยู่แค่มุมข้างนอกฮะแต่วันนี้จะให้ดูว่าไฮไลท์จริงๆของการ เดินทางทริปนี้นะฮะอยู่ในการเข้าล่องเข้ามาในคลองลัดพีเนี่ยแหละฮะ
คือถ้าเป็นถนนรถยนต์นะก็จะเรียกถนนคนเดินใช่ไหม
ฮะ
แต่ดำเนินสะดวกตรงนี้เขาเรียกว่าคลองคนเดิน
คลองคนเดิน
ท่านสามารถเดินมาชมมาดูบ้านคนนั่งคุยนั่งบันไดนั่งเอาเท้าจุ่มน้ำเล่นก็ยังอันนี้ประตูบานเฟียมฮะ
สวยนะ เนี่ยเป็นบานไม้เงี้ย
นี่ถึงบ้าน
สวยมาก
เราโซ่งไทยทรงดำแล้วครับ
ศูนย์แสดงศิลปะการรำชนแปดเผ่า เราเข้ามาด้านในนะครับอันนี้เป็นลูกหลานเหลน
หลานครับ
หลานนะฮะ
ครับ
สวัสดีครับพี่สิริชัย
<laughs> ครับครับ
เดี๋ยวเล่าประวัติความเป็นมาของที่นี่หน่อยคือชื่อที่นี่คือเจ็กฮวดมหาดเล็ก
อ๋อ ครับ
เกิดขึ้นได้ยังไงฮะเรื่องราวเป็นยังไงฮะ
ก็สมัยนั้นที่พระองค์ท่านทรงเสด็จประพาสต้น ครั้งประพาสต้นคลองดำเนินสะดวกฮะครั้งสมัยที่ หมอเขาบอกให้พระองค์ท่านทรงพักผ่อนในอิริยาบถคือว่าองค์ประชวร
เปลี่ยนอิริยาบถผ่อนคลายหน่อยนี่ในเสด็จสมัยรัชกาลที่5นะครับ
ครับ ครับก็พอดีพระองค์ท่านทรงดำริว่าคลองดำเนินสะดวกนี่ขุดครั้งสมัยตั้งรัชกาลที่4เพิ่งขุดเสร็จครั้งสมัยรัชกาลที่4แล้วพระองค์ท่านรัชกาลที่4ก็ไม่ได้ออกสำรวจพระองค์ท่านก็สวรรคตซึ่งต่อมาก็พระองค์ท่านรัชกาลที่5ก็เลยถือโอกาสที่จะสำรวจคลองดำเนินสะดวกเชื่อมระหว่างแม่น้ำท่าจีนกับแม่น้ำ
ครับ
แม่กลอง
ครับ
ทีนี้แม่ของกงซึ่งว่ายาพึ่ง ก็เห็นว่าเอ้ย คนเมืองหลวงหรือคน
ก็เลยเรียกเลย
ใหญ่คนโตในเมืองหลวงว่า มาจอดเรือดูก็มันเป็นอัธยาศัยของคนไทยว่า เห็นจอดเรือดูก็เชิญขึ้นมากินน้ำอะไร
มากินน้ำกินท่ากันนี่คือคนไทยเลยนะ
ขึ้น ครับก็จะเป็นเวลากำลังทานอาหารเย็นนะพอดีพระองค์ท่านก็ผมก็ยกสำรับออกมาก็ ซึ่งกำลังกินอยู่ก็ผมก็มองหน้าว่า ท่านเนี่ยคล้าย ใครล่ะก็ชี้ไปที่รูปที่ ตั้งบูชาอยู่ที่หน้าพระว่า ท่านเนี่ยคล้ายในรูปนี้ละ ก็เขาว่าแน่เลย ผมบอกว่าแน่ครับก็ก้มลงกราบว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดินแน่ๆแล้วอยู่ต่อมาก็เขาก็เลยมีหนังสือมารับผมเข้าไปในพระราชวังนะฮะ
เนี่ยฮะไม่น่าเชื่อว่าคลองเล็กๆเนี่ยฮะคลองลัดพีพอเราล่องมาเรื่อยๆล่องมาเรื่อยๆเราจะเจอเรื่องที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ฮะเนี่ยครับถึงบอกว่าไฮไลท์มันอยู่ทุกที่อยู่ที่เราออกตามหาหรือเปล่ามองมุมต่างครับวันนี้เขาเป็นตลาดเล็กๆนะครับเป็นตลาดเก่าแก่ดั้งเดิมแต่ว่าความแข็งแรงพลังที่ยิ่งใหญ่สุดคือชุมชนแบบนี้นะฮะคนที่ช่วยกันนะครับวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างมากครับขอบคุณที่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับที่นำทางเรามาครับเจอไฮไลท์ที่ยิ่งใหญ่ของชีวิต ต้องลองมาฮะตลาดเหล่าตักลักครับอยู่ในดำเนินสะดวกครับคุณผู้ชม
ครับผม
แนะนำปั๊บผมลองปุ๊บ เส้นมันเหมือน
แปลกไหมครับ
คือเส้นผัดไทยมันไม่ใช่อย่างนี้ครับอันนี้ใช้เส้นอะไรครับ
ไม่ใช่ฮะ
ลืมเลยครับคุณผู้ชมครับคือมาปั๊บตั้งป้อมจะกินอย่างเดียวเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่เชฟจูนะครับเราอยู่ที่อะไรนะฮะ
ครับผม ไม้แก้วดำเนินรีสอร์ทครับผม
นี่ไงผมว่าแล้วผมต้องอยู่ที่นี่แน่นอนเลยฮะที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับเวลาเราเข้าตลาดน้ำดำเนินเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือเป็นรีสอร์ทหลังคานะฮะจะเป็นแบบว่าเป็นกระเบื้องว่าวอะฮะสีขาวๆเต็มไปหมดมีลานจอดที่นี่มีห้องพักด้วย
ถูกต้อง มีครับผม
นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของการมาย่านตลาดน้ำนี่เลยนะฮะ
ครับผม
รบกวนครับเชฟครับ
ได้ครับผมแนะนำจากด้านซ้ายมือนี้ก่อนเลยนะครับผม
นั่นคือ
ไม้แก้วผัดไทยครับผม
ไม้แก้วผัดไทย
ใช่ครับผม
แนะนำปั๊บผมลองปุ๊บ เส้นมัน
แปลกไหมครับ
เหมือน คือเส้นผัดไทยมันไม่ใช่อย่างเงี้ยครับอันนี้ใช้เส้นอะไรครับ
ไม่ใช่ฮะ เป็นเส้นสปาเกตตี้ครับผม
มาถึงอันนี้ครับผมรออันนี้อยู่เลยครับ
สเต็กเนื้อโคขุนครับอันนี้เป็นโคขุนจากกำแพงแสนครับผมมหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนครับ
เรื่องไม่ใช่
เป็นไง
ทำไมเราต้องมาจากกำแพงแสนนะ
เขาเป็นสหกรณ์ที่เลี้ยงเนื้อวัว โคขุน แล้วก็ให้ความนุ่ม
เอาละมาถึงอันนี้ครับสลัด
ครับผม อันนี้เป็นสลัดผลไม้มายองเนสนะครับผมก็จะเป็นผลไม้ที่หาได้แถวดำเนินสะดวกครับผม
นี่ นี่ฮะ
อันนี้เป็นยำไม้แก้วนะครับผมเป็นยำของห้องอาหารเองเลยครับผม
ผมต้องลองตอนแรกผมนึกว่าเป็นพวกหมูยอ
ไม่ใช่ครับผมเป็นเห็ดรวมเห็ดนะครับผมแล้วก็มีเต้าหู้
นี่เสร็จปุ๊บ
ก็ลืมแนะนำเป็นครีมซุปซึ่งมาพร้อมกับสเต็กอยู่แล้วครับ
ผมว่าแล้วต้องกินอันนี้คู่กัน
ใช่
นะครับมาถึงอันนี้ครับ
ปลากระพงผัดพริกไทยดำครับผม
ผัดพริกไทยดำและนั่นก็คือกะหล่ำ
ใช่ครับกะหล่ำปีฉ่าน้ำปลาเห็นง่าย แต่อร่อย
เป็นเมนูที่ผมทำไม่ได้นะคุณผู้ชมผมผัดแล้วมันไหม้ อ่ะก็เรียกว่าเต็มที่แล้วคุณผู้ชม <coughs> เชฟครับฝีมือการกินผมใช้ได้ไหมครับ
สุดยอดครับ
ครับอันนี้ถือว่าเป็น ไฮไลท์หมดเลยนะคุณผู้ชมครับอะไรนะฮะอ๋อนี่ก็ตะกา แต่อร่อยจริงๆครับนี่ฮะไม้แก้วดำเนินรีสอร์ทนะคุณผู้ชมครับก่อนเข้าถึงตลาดดำเนินนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณเชฟจูเป็นอย่างมากครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากครับ เด็ดดวงจริง แม่ recommend นี่เลยครับยำไม้แก้วครับคุณผู้ชมเจ๋งจริงเจ๋งจริงกินเห็ดกินเห็ดเทอร์โบมากเอาละฮะวันนี้เวลาของไฮไลท์ไทยแลนด์หมดแล้วครับต้องกลับพบกันใหม่ทุกวันจันทร์นะฮะ 15:20 น.ทางททบ.5 แห่งนี้พยายามตามหาการเดินทางตามหาชีวิตของเราเองนะฮะ ตามหาไฮไลท์ให้กับตัวเองแล้วคุณจะเจอครับทุกที่มีไฮไลท์หมดครับวันนี้ผมกับแฟนใหม่ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ <laughs> เฮ้ย